ต้นนี้นะครับ เป็นอะไรนะครับป๋า
ตะแบกน้ำ
ตะแบกน้ำ ตะแบกน้ำนะครับ
ตัวนี้แปดพัน
แปดพัน
แต่ว่ามันจะเป็นสไตล์ป่า
อ๋อ
กลุ่มกอก็ได้ พวกนี้ก็รอขนาดกิ่งเหมือนกันครับ
พวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
รอกิ่ง
ไอ้นี่เป็นหน้าไต้หวัน
ไต้หวัน
ป่ารากเดียวเหมือนกัน
รากเดียวโอ้ทำรากเดียวเยอะ
ต้องรอไซส์ครับ
อ๋อแต่พวกนี้ก็ขายหมดนั่นแหละ
ขายหมดครับ
นี่ครับ
มันมันบางต้นมัน
โอ้ อืม
ที่มันจบเขาก็เอาไปแล้วก็มี
นี่ครับมาดูมะขาม
อันนี้เพิ่งจะริดใบเมื่อวานนี้
อืมนี่ครับมะขาม ต้นนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ตอขุดแล้วครับ
เป็นไม้เม็ดครับ
ไม้เม็ดโอ้โหตั้งกี่ปีนั่นนี่เนาะ
นี่ก็ไม้เม็ด
นี่ ไม้เม็ด เนี่ยมะขาม คือ ทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับเนี่ยขึ้นกิ่ง
รอให้มันแน่นครับ
รอให้พุ่มแน่นนะครับ
ขึ้นโครงอะไรเรียบร้อยแล้วรอมันแน่นไม้ก็
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ
โอ้สวยเนี่ยครับแถมหน้าพวกนี้ก็ขายอยู่ที่ประมาณ
แปดสิบ พวกนี้ก็หลักพันครับ
หลักพัน โอ้หลักพันเลยครับเนี่ย
ครับ
มะขามนี่หลักพันนะ ต้นใหญ่
ผมผมขายเพราะว่า ขายตามอารมณ์ผม
ขายตามอารมณ์
<laughs> ต้นไหนหวงก็จะแพง
เนี่ย อันนี้ก็หมักไว้อย่างนี้
ไอ้ต้นไหนไม่หวงก็ไม่แพง
ก็ไปเลยอย่าง
ครับ
โอ้ นี่เนี่ย
นี่เหมือนกันนี่ก็ขึ้นโค้งแล้วก็รอขนาดกิ่งเหมือนกัน
เนี่ย อืม
ถึงจะถึงจะเบรก
มันจะเบรก
แล้วก็รอให้มันคุมปลายคุมยอดให้มันแน่นอีก
อืม โอ้นี่ครับมะขามอันนี้ก็
ครับมันต้องใช้เวลาหน่อย
ไม่ถึงไม่ถึงหมื่นใช่ไหมครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม้ผม
ก็หลักพัน
ต้นที่หวงเท่านั้นน่ะ
อืมนี่ครับกระเสียว
ถึงจะสูง
นี่กระเสียว
นี่ก็เสียว่าขึ้นโครงรอขนาดกิ่งเหมือนกัน
อืม นี่มาดูอีกต้นนี้นำเสนอมากเลยผมชอบมาก ต้นนี้นะครับเป็นอะไรนะครับป๋า
ตะแบกน้ำ
ตะแบกน้ำ ตะแบกน้ำนะครับ
ตัวนี้แปดพัน
แปดพัน โอ้ผมนึกว่าหลักหมื่นนะผมว่าหมื่นกว่าบาท
ไม่ถึงครับ ผมทำเองไม่ต้องห่วง
นี่แปดพัน ไซส์ใหญ่นะเกือบสูงสูงเท่าผม
หกสิบได้มั้ง
โอ้โห
ห้าสิบหกสิบเซน
สวย ตะแบกน้ำจบนะหาดูยากนะครับนี่ต้นนี้ เนี่ยดูผิวดูใบเขา ใบสวยมากเลยนะละเอียดเหมือนกัน
ตอนใบอ่อนจะแดงครับสวยดีนะ
โอ้ อ๋อใบจะเป็นสีแดงเหรอครับ
ครับใบอ่อนก็จะแดง
เนี่ยใบอ่อน ใบจะเป็นสีแดงๆนะสวย โอ้ต้นนี้แปดพัน นะสวยนะครับตะแบก ตะแบกน้ำ
นี่ ไอ้มะนาวโห
อันนี้ มะม่วงหาว
เห็นไหม
นี่
นี่ก็รอนี่ขึ้น
อ๋อทำ
กิ่งนี้ได้แล้วเหลือเหลือไซส์นี้เหลือพวกนี้เหลือชุดนี้
เออต้นนี้ต้องติดตามมันเอง
เออผมว่ามันเป็นไม้ผลมันน่าทำ
อืม นี่รอติดตามครับต้นแต่ว่าถ้ามีใครซื้อก็ขายเหมือนกัน
ใช่หมด
นี่มะม่วงหาว
ทำขายครับอาชีพครับ
ก็โทรโทรมาครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้
ครับ
นี่ อันนี้ต้นโพ โพอะไรครับ
ครับ โพขาว
ใบเล็ก โพขาว
บางคนก็เรียกโพขี้นก
อันนี้ที่ใบมันเล็กนี้เพราะว่า
มันนานแล้วครับ
มันนาน
หลายปีแล้วครับ
อ๋อใบมัน
ต้นนี้มันจะพิเศษอ่ะใบอ่อนเขาจะอย่างเงี้ยจะแดงๆเงี้ย
อ๋อ
ถ้ายิ่งเราริดใหม่พอแตกใหม่มันก็จะแดงๆเงี้ย
อ๋อนี่ครับ ต้นนี้จบแล้ว
ครับเป็นไม้ซูโม่
ต้นนี้ นี่ครับโอ้
บิ๊กบิ๊ก
ดูโคน อันนี้
ซูโม่
โหสร้างกี่ปีครับเนี่ย
เริ่มแรกอะผมเอาลงดินไว้
อ๋อ
ที่นี่ผมไม่ได้บันทึกเลยผม
ไม่ได้บันทึก
ครับไม้มันเยอะผมก็ทำวนไปวนไป
อืม ก็มันก็จบไป <laughs> โอ้อันนี้ก็หลักหมื่น
ใช่ ตั้งหมื่นครับ
ต้นใหญ่นะครับสวยมากต้นนี้ โพ นี่มาดู แพมหน้า
เป็นหน้าไต้หวัน
หน้าไต้หวันนี่ก็ ไก่นี่ครับใบใบเล็กๆอย่างนี้ก็คือมัน
มันเราเลี้ยงมันนานแล้วมันก็จะแกน
อืม โอ้ใบจิ๋วดีมากนะครับ
อันนี้ก็รอแน่นอย่างเดียวครับรอคุมไม่แน่น
นี่ครับกิ่งได้มาแล้วรอแน่น อย่างนี้ก็ขายอยู่
คลาสสิกเอ็น เอ็นชายกึ่งตกได้หมด
อืม อันนี้ก็ขายเหมือนกันก็หลัก
ขายทุกต้น
หลัก
หลักพันครับ
หลักพันนะครับ
กระถางจีน
อืม
แต่ก็หลักพัน
นี่อันนี้โมกอะไรครับ
มกหนูเหมือนกันครับ
โมกหนูหนูลานี่เหรอครับ
ครับ
โอ้ทรงนี้ก็สวยเนาะ เนี่ยครับกิ่งทำไว้หมดแล้วนะครับนี่ รอแน่น
รอแน่นอย่างเดียว
อันนี้ก็หลักพัน
หลักพันหมด
นี่ครับโอ้ นี่มาดูต้นนี้นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้หลายปีแล้วตั้งแต่
มะขาม ดู
รีวิวแรกโตโน่มามันก็อยู่
ใหญ่มาก อันนี้ตอนนั้นราคาอันนี้เท่าตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่แปดหมื่น
โอ้นี่ครับ
อย่าต่อนะ
อย่าต่อนะ
ต่อรถเลย
ต่อรถ
<laughs>
<laughs> โอ้ต้นใหญ่มากนะครับเนี่ย
จะเป็น
สูงจบแล้ว
ครับ
ติดฝักไหมครับป่านี่
ยังยัง
ยัง
เพิ่งจะรีดใบมันครับ
อ๋อ
พอดีช่วงเนี้ยหน้าหน้านี้มันจะเป็นพวกลาน้ำค้างซะเยอะ
โอ้ อ๋อ
มะขามอ่ะ
อืม โหสวยมากนะครับจบแล้วคืออายุนี้ไม่ต้องถามถึงเลยนะครับเนี่ยอายุน่าจะหลายปีมาก
เป็นไม้ขุดครับผมซื้อตอมาจากราชบุรีอ่ะ
อ๋อเนี่ยครับ
แล้วมาสร้างเอา
ใหญ่มากโอ้โหสร้าง ยอมใจคนสร้างนะครับกว่าจะจบนี้ โอ้โหหลายปีแปดหมื่นนะครับ ห้ามต่อนะครับต่อได้ลดแน่นอน
ต่อนี่โดนเลย
<laughs> อันนี้เป็น
ไกล
ไกล
ใบแดงไกลภูเขาเขาเรียกกันเนี่ย
อ๋อไกลใบแดง
อันนี้ก็สร้างเป็นซูโม่
อืม
นี่ก็รอรอรอแน่น
รอบรอบที่เหลือก็เห็นอยู่เนาะ
รอแน่นเหมือนกัน
นี่ครับไกล
ครับ
ต้นใหญ่มากนะกระถางนี่
เมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบ กระถางใหญ่มาก โหอันนี้ก็ราคาหลักหมื่น
หลักหมื่น
หลักหมื่นนะครับต้นใหญ่มากนะใหญ่ กว่าจะได้แต่ละกิ่งนี่โอ้
ครับมันรอเวลาต้องใช้เวลา
รอนาน ทีนี้เราไปดูโซน
ตัวนี้
โซนนี้นะครับ
เอานู่นผ่า
อ่าเริ่มจาก อันนี้
นี่ก็สนสนทะเลครับ
สนทะเล อันนี้มันก็มัน ก็คล้ายๆปฏิพัทธ์ใช่ไหมครับ
ปฏิพัฒน์นะครับแต่มันอยู่ทะเล
อ๋อมันอยู่ทะเล
แต่เขาบอกมันจะต่างกันคือใบมันใหญ่
อืมใบ
ใบมันจะใหญ่
โอ้ นี่ครับ
จะอ้วนเหมือนต้นแรกเขาจะว่ามองมันเผินก็นึกว่าสนดำ
สวยมากนะครับ อืม
ดูแลง่ายครับแต่ตัวนี้เนี่ยตัดแต่งดึงแค่เนี้ย
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ย
อ๋อแต่แต่งก็ดึงอย่างนี้เลย
ดึงให้มันได้สเกลมัน
อ๋อ ตัวนี้ก็โอ้ราคา
หลักหมื่น
หลักหมื่นนะครับ
หมื่นกว่าบาท
อ๋อไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไกลนะครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แพงครับ
ไม่ได้ไกล นี่สวย สวนทะเล
เนี่ยมันถ้ามันยืดเนี่ยเราดึงบ่อยๆเดี๋ยวมันก็
ดึงได้เลยสนุก
มันยิ่งแน่น
อืม
ต้นเนี้ยผม
อ๋อนี่ไงดึงแล้วมันจะแตกออก
ผมบวชมาหลายรอบแล้วสองสามรอบแล้วกว่ามันจะกระชับ
อ๋อ อืม
อืมแล้วคอยดูแลไปแค่นี้พวกนี้ดูแลง่ายครับ
โอ้ อืม
ดูแลง่ายเวลาตัดแต่งเนี่ย กรรไกรตัดก็ได้ถ้ามันกิ่งใหญ่อะถ้ากิ่งถ้าใบมันเล็กๆเนี่ยดึงเอา
อ๋อ จะดึงเอาก็ได้อ๋อถ้าดึงยิ่งดึงยิ่งแน่น
ดึงอะมันจะไม่ไหม้
อ๋อดึง
ถ้าตัดอะมันจะไหม้
อ๋อหมายถึงยอดมันใช่ไหม
เนี่ยมันจะไหม้แดงเนี่ยครับถ้าเอากรรไกรตัดอะ
อ๋อแต่ถ้าดึงมันก็
ถ้าดึงมันข้อเขาหลุดแล้วก็จะไม่แดงไม่ดำ
อ๋อ อืมอืม
ดูแลง่ายสนเนี่ย
อืมครับ
ก็มีฮกเกี้ยนใบใหญ่
มีชาฮกเกี้ยนอันนี้ใบใหญ่ จบสวยๆนะครับใส่กระถางเรียบร้อย
ครับ
อันนี้ก็ อยู่ราคาอยู่ประมาณ
หลักพัน
อันนี้หลักพันเหรอครับเนี่ย
ใช่
เนี่ยชาฮกเกี้ยนต้นใหญ่นะครับแล้วก็จบแล้ว
ผมขายไม่แพงหรอก
อยู่หลักพันนะครับโอ้
กระถางจีนนะครับ
โหสวยๆ ต้นนี้หลัก
อันนี้ก็ตะโกนา
หลักพัน อันนี้ตะโกนา
คลาสสิก
อืมตะโกนา สวย ผิวนี้ดำดีมากเลย เกือบเท่า ผมก็เกือบเท่าแล้วเนี่ย <laughs> สี อันนี้ขายยังไงครับ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะครับ ตะโกนา ใส่กระถาง
ต้นนี้อาจารย์ต๋องให้ผมมา
อ๋อเนี่ยนะ
พี่ต๋องชลบุรีเนี่ย
ต้องชลบุรีอ๋อ
แล้วผมก็มาบิ้วเอา
โอเคตะตะโกแกก็เล่นด้วย
ทีแรกกิ่ง กิ่งมาโอ้ยแกเล่นมาทุ่งไม้พี่ต๋องอ่ะ
ทุกไม้ โอ้
จนดงจนชม
เนี่ยต้อง ยังไม่มีโอกาสไปหาแกเลย
แกเล่นไปหมดแล้ว
โอ้ต้นนี้โมก
อันนี้เนี่ยโมกหนู
โมลา สวยนะครับ
ไอ้นี่ที่ไม่มีใบนี่กระทุ่มนานะครับเพิ่งจะรีดใบเมื่อวานนี่เหมือนกัน
นะครับ อ๋อเนี่ยต้นกระทุ่มนา
ครับที่เขาเอาไปเสียบกระท่อม
อ๋อผมละอยากเห็น
เขาเอากระท่อมมาเสียบ
ใบเหลือเกิน ต้นกระทุ่มนะครับเนี่ยครับ
ใบเหมือนเหมือนกระท่อมครับแต่จะเล็กกว่า
อืมอืมอืม
มนกว่า
แถวอีสานเรามีเยอะนะครับอย่างเงี้ย
ใช่
เออสวยอันนี้สร้างนานอยู่ครับเนี่ยแบบ
เลี้ยงง่ายครับไม่โตไวไม่นาน
อ๋อ
เลี้ยงง่ายโตไวครับกระทุ่มนา
นี่เอาต้นกระทุ่ม เดี๋ยวผมจะจะไปทำคลิปแยกนะครับให้ คนดูว่าต้นกระทุ่มมันก็ทำบอนไซได้นะ นี่
ได้เป็นยาด้วย
อันนี้โอ้โหอันนี้คือ
นี่
ประธานของบ้านเลย
ประธานบ้าน
อันนี้ แรก
ตัวนี้ก็ขาย
ขาย
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านครับต้นใหญ่มาก เหมือนหล่อกว่าเดิม
ครับ
<laughs> รอบที่แล้วมัน ก็มานะแต่ว่าโอ้โหรอบนี้
มันจะยิ่งนานมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นนะครับ
ยิ่ง มันแน่นขึ้น
เพราะเราดูแลตลอดนี่ก็ต้องคุมแล้วนะ
ดูครับ
มันยืดแล้วเนี่ยนี่ก็ต้องคุม
อ๋อ
พอดีเพิ่งจะเติมขุยมะพร้าวมะพร้าวสับให้เขา
อ๋อ โอ้สวยมากอันนี้ไม่ถึงล้านนะครับหลัก
เดี๋ยวต้องคุมละ
หลักหลักแสน น่าจะ กลางกลางล้านได้มั้ง
ได้ได้
นี่ครับกลางกลางล้านต้นใหญ่มากนะใครมีกำลังทรัพย์ก็ยกไปได้เลยนี่
ผมเปิดไว้หกแสน
หกแสน
ถ้าต่อโดน
อ๋อดู <laughs> นี่โอ้ไม้สวยๆเยอะเลย
เยอะครับทำไว้ทำไว้เยอะเนี่ย
เนี่ย
แปลกๆโมกก็ใส่ได้นะครับหินฟองน้ำ
โอ้ อ๋อนู่นนะครับโมก
นั่นน่ะนั่นน่ะโมกนั่นก็โมกหนู ถ้าใส่หินฟองน้ำเหมือนกัน
อืม อันนั้นต้นอะไรครับ
ไอ้นั่นว่าแดง
โอ้ต้นว่าว่าที่กินลูกมันน่ะเหรอ
ลูกหวาน ถ้า เหมือนต้นว่าเราแหละแต่ลูกมันจะสีแดง
โอ้ อ๋อ
กินได้หวานเหมือนกัน
นี่ครับต้นว่า
ครับ มันจะคล้ายๆลำบิดอะใบมันอะ
โอ้ อืม อืมครับโอ้ไม้สวยๆเยอะจบ
ใบลำบิดก็ประมาณนี้
เนี่ยอย่างต้นนี้ก็สวยมากเลยนะ
นี่หมากเมเปิ้ล
หมากเมเปิลนะครับ หมากเมเปิลมีสองต้นจะขายอันนี้อย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
นี่ ต้น อันนี้ก็ หลักพันหมดนะครับ
หลักพันนะ
ครับ
โอ้สวยนะครับ
กระถางจีนนะแต่ผมขายแค่หลักพันเท่านั้นแหละ
อืม